สวัสดีครับ ผมเป็นมิชชันนารีเกาหลีชื่อBanseokLeeกำลังรับใช้แคมปัสมิชชั่นที่กรุงเทพอยู่และออกอากาศทีวีข่าวประเสริฐ อาทิตย์ละครั้งตั้งแต่แมทธิวถึงยอห์น หัวข้อพระวจนะของวันนี้นั้นคือ ภาวะผู้นำทางจิตวิญญาณ spiritual leadership นั่นเองจดจำนั้นแมทธิวบทที่ยี่สิบสามข้อที่สิบ สิบเอ็ดนะครับคนที่เป็นใหญ่ในพวกท่าน ย่อมต้องปรนนิบัติท่านใคร ยกตัวขึ้น จะต้องถูกทำให้ต่ำลงใคร ถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น พระเยซูต้องการ ให้พวกสาวกของพระองค์เป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับ ซึ่งผู้นำนั้นคือเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพล ให้กับคนเป็นอันมาก leader คนหนึ่งก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทางโลก และอย่างน้อยประเทศแห่งหนึ่งได้นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนต้องเลือกผู้นำของประเทศเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือผู้นำการเมืองผู้นำเป็นผู้สำคัญมากใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นผู้ที่ทรงอิทธิพลไม่น้อยทีเดียวนะครับปัญหาของประเทศนั้นก็ส่วนใหญ่ เนื่องมาจากปัญหาของผู้นำก็ว่าได้นะครับ ก็ต้องเลือกดีๆนะครับเพราะฉะนั้นคือภาวะผู้นำเป็นประเด็นสำคัญมากนะครับร้านขายหนังสือ มีหนังสือเกี่ยวกับภาวะผู้นำเยอะมากทีเดียวนะแต่ใน เวลานี้ผมไม่อยากพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ผู้นำทางการเมืองนะครับอยากจะ พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับภาวะผู้นำทางจิตวิญญาณเพราะว่าพระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้เป็นกษัตริย์ แต่ พระเยซูไม่ใช่เป็นกษัตริย์ทางการเมือง พระเยซูทรงเป็นกษัตริย์แห่งความรอด ที่ช่วยมนุษย์จากความบาปนะครับ เพราะฉะนั้น สาวกของพระเยซูก็เป็นผู้นำเหมือนกันแต่ว่าต้องเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้ได้นะครับในยุคของพระเยซูพวกธรรมจารย์กับพวกฟาริสีนั่งบนที่นั่งของโมเสสนะครับนั่นหมายถึงว่าในยุคของพระเยซูพวกเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณแต่พระเยซูปรารถนาอย่างยิ่ง ไม่ให้พวกสาวกของพระเยซูได้รับอิทธิพลไม่ดีจากพวกธรร มจารย์และฟาริสีนะครับแสดงให้เห็นว่าพวกเขาส่งอิทธิพลไม่ดีกับ ประชาชนเป็นอันมากนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อไรก็มีเวลาพระเยซูก็เตือนสาวกของพระเยซูไม่ให้รับอิทธิพลจากพวกเขานะครับก็เลยตรัสว่าต้องระมัดระวังเชื้อของพวกธรรมจารย์และฟาริสีถ้าอย่างนั้นปัญหาของ พวกธรรมจารย์และฟาริสีคืออะไรนะครับ ประการแรกพวกเขา ไม่ได้ทำ ในสิ่งที่พวกเขาสอนนะครับซึ่งพูดง่ายๆแต่ว่าการปฏิบัตินั้นคือคนละเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นพระเยซูตรัสว่าพวกสาวกก็ยอม ปฏิบัติคำสอนพวกเขาแต่พวกสาวกไม่ควรเลียนแบบการปฏิบัติของเขา คือปฏิบัติคำสอนของเขาโอเค แต่ไม่ควรเลียนแบบการปฏิบัติของพวกเขานะครับนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับประการที่สองพวกเขาเป็นคนหน้าซื่อใจคดนะครับการปฏิบัติของพวกเขานั้นเมื่อคนเยอะกับคนไม่มีก็มัน แตกต่างกันทีเดียวนะครับซึ่ง พวกเขาทำตัวเป็นคนหน้าซื่อใจคดเพื่อที่จะได้รับความเคารพ คำชมเชย แต่เมื่อไม่มีใครอยู่พวกเขากระทำ ตามใจชอบนะครับสาวกของพระเยซูนั้นต้องละทิ้งไลฟ์สไตล์แบบนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งพระเยซูต้องการให้พวกสาวกเป็นผู้นำแบบไหนนะครับก็ข้อจดจำของวันนี้เราจะอ่านอีกที่หนึ่งนะครับ คนที่เป็นใหญ่ในพวกท่าน ย่อมต้องปรนนิบัติท่าน ใครยกตัวขึ้นจะต้องถูกทำให้ต่ำลง ใครถ่อมตัวลง จะได้รับการยกขึ้นประการแรกพระเยซู ปรารถนาพวกสาวก มี ภาวะผู้นำที่ รับใช้นะครับปรนนิบัติในสมัยโบราณหรือปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่คิดว่าการรับใช้นะครับการปรนนิบัตินั้นคือเป็นหน้าที่ของคนที่ฐานะต่ำนะครับ คือผู้นำนั้นไม่จำเป็นต้องปรนนิบัติอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพวกคนเป็นอาม่าก็คิดผิดว่าผู้นำนั้นก็เป็นผู้ที่ออกคำสั่งอย่างเดียวแล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติมารับใช้ ทำบางสิ่งบางอย่างนั้นคือหน้าที่ของคนใช้ผู้ที่ฐานะต่ำพวกเขาคิดอย่างนั้นนะครับคือพระเยซู ตรัสสั่งว่าให้พวกสาวกเป็นผู้ที่ปรนนิบัติ ผู้ที่ปรนนิบัติ พวกสาวกและลูกแกะทั้งหลายนะความยิ่งใหญ่ของพระเยซูนั้นคือพระเยซูเสด็จมาสู่โลกนี้เพื่อปรนนิบัติ และพระเยซูปฏิบัติอย่างแท้จริงด้วยนะครับซึ่งเราควรเลียนแบบพระเยซูที่ได้ปรนนิบัติคนบาปทั้งหลาย ประการที่สองพระเยซูต้องการพวกสาวกให้เป็นผู้ที่ ถ่อมตัวลงนะครับถือว่าคนนั้น เหนือกว่าเราจริงๆแล้ว คำพูดนี้ก็พูดง่ายแต่ว่าปฏิบัติตาม ก็ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับเพราะว่าต้องปฏิเสธตัวเอง มนุษย์เรานั้นทุกคนอยากจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้รับความเคารพ นับถือและได้ยินคำชมเชยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือปฏิเสธตัวเองแล้วก็ถ่อมตัวลงปรนนิบัติคนอื่นก็ไม่ค่อยง่ายจริงๆนะครับผมก็ยอมรับ เป็นอย่างนั้น ผู้ที่ปรนนิบัติผู้ที่ถ่อมตัวลง คนนี้แหละเป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณที่แท้จริงนะครับ พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าใช่ไหมครับแต่ว่าเสด็จมาสู่โลกนี้โดยใส่ร่างกายแบบ ผู้รับใช้นะครับซึ่งพระเยซูปฏิบัติหน้าที่เป็น ในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับ ministry ของพระเยซูเป็นยังไงบ้างนะครับก็พระเยซู รักษา คนป่วยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ ประกาศข่าวประเสริฐสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าให้กับคนอนาถาด้วยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำให้พระเยซูก็เปลี่ยนแปลงทางโลกนะครับ คนเป็นอันมากก็กำลังเลียนแบบภาวะผู้นำทางจิตวิญญาณจากพระเยซูด้วยท่านทั้งหลายเชื่อพระเยซูไหมครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดใจและกลับใจเสียใหม่เชื่อพระเยซูต้องยอมยอมรับตนเองเป็นคนบาปและขอบคุณพระเยซูที่ได้ถูกตรึงไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปของเราหลังจากนั้นเราตั้งใจที่จะเลียนแบบพระเยซู ทำให้อุปนิสัยของเราก็คล้ายคลึงกับพระเยซูด้วยโดย เลียนแบบพระเยซูที่ ถ่อมตัวลงและปรนนิบัติคนเป็นอันมากนะครับถ้าเราดำรงชีวิตอย่างนี้ชีวิตของเราก็ถือว่าเป็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต่อหน้าพระเจ้าขอให้พระองค์ทรงอวยพรท่านทั้งหลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ดีในยุคนี้ด้วยนะครับ